คุณผู้ชมค่ะมาเข้าเรื่องราวของบันเทิงของเราในวันนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอาจจะต้องบอกเลยว่าเป็นการแสดงความเสียใจด้วยสำหรับการจากไปอย่างกระทันหันนะคะคือความเศร้าเนี่ยยังคงไม่จางหายไปแน่นอนนะคะสำหรับการจากไปของคุณพ่ออุดมทรงแสงหรือว่ารู้จักกันดีในนามของพ่อดม
อืม
ชวนชื่นนักแสดงตลกชั้นครูนะคะที่ตลอด
ครับ
30 ปีเนี่ยท่านสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มให้กับครอบครัวรวมไปถึงคนรอบข้างคือทุกคนที่เคยร่วมงานกับพ่อเนี่ยทุกคนบอกเลยนะว่าพ่อเนี่ยทำให้มีความสุขทุกครั้งนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะพ่อดมเนี่ยเขาจากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งตับนะคะในวัย 83 ปีเมื่อเวลา 11:30 น.เมื่อวานนี้นี่เองนะคะเรียกว่าช็อกวงการบันเทิงมากแล้วก็ทันทีที่ข่าวแห่งการสูญเสียครั้งนี้เนี่ยแพร่สะพัดออกไปคนใกล้ตัวคุณพ่อนะคะรวมไปถึงครอบครัวทรงแสงเนี่ยก็โพสต์ข้อความไว้อาลัยเยอะมากเริ่มด้วยจตุรงค์โพธารามนะคะที่ได้โพสต์รูปแล้วก็แคปชั่นถึงนักแสดงตลกที่ตนนับถือนะคะประหนึ่งว่าเป็นคุณพ่อเลยบอกว่า
อืม ครับ
RIP ผู้เป็นพ่อดาวตลกเมืองไทยของทุกคนแล้วก็แฮชแท็กอุดมชวนชื่นนั่นเองนะคะซึ่งคุณจตุรงค์เนี่ยนะคะเขาได้เผยถึงความรักแล้วก็ความผูกพันที่มีต่อพ่อดมทางข่าวบันเทิงช่องวัน 31 นะคะบอกว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยสนิทกับจิ้มชวนชื่นมาก
อืม
ก็เลยทำให้สนิทสนมกับครอบครัวนี้ก็เลยมีความเคารพนับถือพ่อดมด้วยเป็นอย่างมากนั่นเองนะคะ
อืม อืม
ต่อด้วยอีกคนนึงนะคะคุณโน๊ต เชิญยิ้ม
อ๋ออาโนต
คนนี้ค่ะก็ได้โพสต์รูปแล้วก็ข้อความถึงพ่อดมด้วยนะคะว่าหลับให้สบายครับพ่อพักผ่อนนะครับพ่อเหนื่อยมามากแล้ว
อืม
อืม
นะคะ อ่ะไปที่ด้านพี่โย่งเชิญยิ้มกันบ้างนะคะ
โอ้โฮนี่ตลกดังหมดเลยอะ
พี่โย่งเนี่ยก็โพสต์ข้อความเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าขอแสดงความเสียใจในการจากไปของพ่อดมชวนชื่นค่ะ
ครับ
ต่อด้วยคุณชมพู่ ก่อนบ่ายเลยค่ะเขาโพสต์รูปของตนเองนะคะที่เคยถ่ายรูปกับพ่อดมตอนนั้นเนี่ยคุณชมพู่เคยสัมภาษณ์ในรายการคุยแซ่บโชว์
อาใช่
ครับ
เมื่อไม่นานมานี้เอง
พ่อดมเคยมาร่วมรายการ
ถูกต้องนะคะเขาก็บอกว่าได้สัมภาษณ์พ่อรายการสุดท้ายขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะรักพ่อดมที่สุดหลับให้สบายค่ะจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป
อืม
นะคะนี่คือข้อความที่เขาขึ้นนั่นเองและแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับการจากไปอย่างสงบของพ่อดมครั้งนี้นะคะทางบันเทิงของช่องวัน 31เนี่ยได้มีโอกาสต่อสายตรงไปพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจจากทางพี่จิ้มชวนชื่นซึ่งเป็นลูกชายของพ่อดมเนี่ยนะคะคือพี่จิ้มเนี่ยเขาก็เล่าถึงความรักแล้วก็ความผูกพันบอกว่าด้วยความที่พ่อเนี่ยมีลูกเยอะถึง15คน
ครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าลูกคนไหนอยากทำอะไรเนี่ยพ่อบอกเลยว่ามาบอกได้เลยพ่อเนี่ยพร้อมให้การสนับสนุนส่วนคำสอนนะคะที่พ่อดมเนี่ย เคยพูดแล้วก็พี่จิ้มเนี่ยยึดถือและปฏิบัติมาโดยตลอดแล้วก็จะนำไปปฏิบัติต่อนั้นมีอะไรบ้างไปฟังจากปากของพี่จิ้มกันเลยค่ะ
คำที่พ่อบอกก็คือคำว่าไม่ได้ไม่ได้พ่อบอกให้ทำอะไรปุ๊บเราก็ทำไปทั้งที่
ค่ะ
คิดว่าไม่น่าจะทำได้เราเจอมากับเขาเนี่ยเขาทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำตลอดเปลี่ยนเพื่อให้มันดีขึ้นเขาไม่ค่อยมีข้อแม้อะไรที่จะต้องทำเนี่ยเขาทำไปเลย
ค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมพี่จิ้มเนี่ยเขาก็ยังบอกอีกนะคะ ว่าตลอดเวลาที่พ่อป่วยเนี่ยไม่เคยแสดงอาการเจ็บปวดอะไรให้เห็นเลย มีแต่ยิ้มมีแต่หัวเราะ
พ่อดมเป็นคนอารมณ์ดีมาก
ครับ
ใช่แล้วก็อยากให้คนรอบข้างอารมณ์
อืม
ใช่ใช่ไม่อยากให้เครียด
ดีด้วยนะคะเลยไม่เคยแสดงออกอะไรเลยส่วนพิธีทางศาสนาค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเกิดขึ้นในช่วงบ่าย3 โมงวันนี้นะคะที่วัดนวลจันทร์แล้วก็บอกไว้ด้วยระบุเลยว่าอยากให้แขกที่มาร่วมงานเนี่ยใส่สีชมพู
ครับ
แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเศร้าหมองนะคะมีไปจนถึงวันที่ 29 ธันวาคมนี้แล้วก็ 30 ธันวาคมในวันฌาปนกิจเนี่ยบอกว่าขอให้สวมชุดสีดำแค่วันเดียวเท่านั้นแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะในงานเนี่ยยังมีมหรสพเล็กด้วยเขาไล่มาเลยนะคะตั้งแต่วันที่
อืม อืม ครับ
25 ธันวา 2 ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยจะมีการแสดงลิเก
อืม
อืม
วันที่ 26 ธันวาคมจะมีการแสดงดนตรีเพลงลูกทุ่ง
ครับ
แล้วก็รำวงด้วยนะคะวันที่ 27 ธันวาคมค่ะเป็นการแสดงบรรเลงแซกโซโฟน
อืม
ในวันที่ 28 ธันวาคมแสดงคณะตลกชวนชื่น
ครับ
อืม
29 เนี่ยนะคะเป็นการแสดงคอนเสิร์ตวงสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
ของคุณแจ๊ส
ของคุณแจ๊ส
ใช่ของคุณแจ๊ดก็เป็นหนึ่งในลูกของพ่อดมนั่นเอง
ทุกๆการแสดงนี้ผูกพันกับพ่อดมหมดเลยนะพ่อดมเคยแสดงลิเกอุดมศิลป์และ
ถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
เคยไปอยู่วงดนตรีลูกทุ่งคุณ
อืม
ค่ะ
เพลินพรมแดน
ครับ
แล้วก็เป่าแซก
ใช
พ่อดมเป่าแซกโซโฟน่เก่งมาก
เก่งมาก
เล่นดนตรีด้วยตัวเองแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็มีตลกคณะชวนชื่น
อืม
ค่ะ
ลูกๆครอบครัวแล้วก็สุดท้ายด้วยวงดนตรีของลูกชาย
ใช่
ใช่
เนาะ
ก็เป็นคนใกล้ชิดทั้งนั้นเลยนะคะเรียกว่ามีแต่คนกันเองนะคุณผู้ชมทีนี้หลายคนสงสัยค่ะว่าทำไมการมาร่วมงานศพหรือว่ามาพิธีทางศาสนาของพ่อดมเนี่ยจะต้องสวมใส่ชุดสีชมพูนะคะคุณผู้ชมคือต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อเขาเคยอัดคลิป
ครับ อืม
ลงใน YouTube พูดถึงการสั่งเสียครั้งสุดท้ายชื่อว่าพินัยกรรมของพ่อดมคุณผู้ชมเรามีมาให้ชมกันด้วยค่ะ
นี่เวลาใครตายไม่ต้องมาบอกพ่อนะเพราะพ่อตอนนี้ไม่รู้จะถึงคิวเมื่อไหร่แต่เวลาพ่อตายไม่ต้องร้องไห้นะทุกคนร้องไม่ต้องร้องไห้ ใส่ชุดสีชมพูแล้วนั่งสังสรรค์เฮกันเต็มที่มีรำวงอะไรก็ได้
อืม
หรือมีคอนเสิร์ตก็ได้สนุกสนานเลยบอกเอ้ยดีใจจังเว้ยพ่อกูตายแล้ว
ใส่เสื้อผ้าสีอะไรนะ
ใส่เสื้อผ้าสีชมพูเพราะสีที่พ่อชอบไง
อ่า อ่าพยานอยู่นี่นะฮะ
จะให้อะไรก็ให้ซะ
เดี๋ยวจะหานี่นะ
จะให้กินอะไรก็ให้ซื้อมาให้กินเพราะว่า
อ๋อ
พอตอนตายแล้วไปเคาะโลงกูก็ไม่รู้แล้ว กูไม่แน่ใจว่ากูได้ตื่นขึ้นมากินหรือเปล่า นี่คือความจริงไงจากพ่อเลย
อืม
โอเคนะ
นี
ก็ยังมี่ความอารมณ์ดีนะคะถึงแม้ว่าจะพูดแบบนี้นะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกเลยว่าพ่อเนี่ยชอบสีชมพู
ใช่ใช่ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าพ่อได้พูดไว้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนที่มาร่วมงานขอให้สวมใส่ชุดสีชมพูนั่นเองนะคะ
อืม แล้วก็ไม่ต้องเศร้าแต่พ่อดมพูดน่าคิดนะ
ครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดอยากให้คนที่คุณรักกินอะไรไปไหนใส่อะไรใช้อะไรรีบทำให้เขาตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ดีกว่า
ใช่คือจริงๆคลิปนี้ยาวกว่านี้นะ
จริง
อืม
ค่ะ
ตอนท้ายมีทวงรองเท้ากับคุณแจ๊ดด้วย <laughs> ซื้อรองเท้ามาให้พ่อหน่อย
สีขาวๆ
ก็บอกว่าพ่อบอกว่ามีอะไรให้พ่อตอนเป็น
ค่ะ
นะก็ทวงรองเท้าเลยตามคลิปเลย
ใช่นะคุณผู้ชมนี่แหละเป็นสิ่งที่น่าคิดจริงๆนะคะ
นะ